ผู้ชมที่เคารพครับ ที่นี่ สถานที่สำนักพรต ของพระฤาษี ขณะที่ปรากฏในท่านในมองเห็นอยู่นี้ พร้อมไปด้วยผู้หญิงสาว นางหนึ่ง ชื่อปราดปรีชา แล้วยอดทอง หรือแก้ว นี่เป็นบุคคลที่อยู่ในวัด มาก่อนสำหรับทองกับแก้วนั้น แต่เด็กหญิงผู้นี้มาจากไหนเป็นใคร ท่านคงจะทราบอันดับต่อจากนี้ผมพร้อมแล้วครับ ที่จะสร้างความเข้าใจแก่พ่อแม่พี่น้องก็รับฟังติดต่อไปเลยนะครับ ก็สถานที่นาพระโยคี โดยจะกล่าวถึงปรีชา สถานที่หน้าพระโยคีแล้วกล่าวถึงปรีชาที่เธอนำพี่เลี้ยงมา พระอาจารย์ บอกว่าที่นี้สำหรับหนูอยู่ไม่ไหวแล้วนะพ่อนะ สุดจะอะไรออกถึงภายหลังแล้วก็ยังสงสาร พ่อหรือแม่แก่เท้าก็เท้าแต่รำคาญตั้งนมนานที่นู่พราก จำจากมา สำหรับภายในพระนิเวศแค่บุรินเรื่องทั้งสิ้นก็มี กษัตริย์ปกครองมา แต่ส่วนพระชนนีที่จากปาราก็อยากมันพาแล้วติดนู่ มาด้วยหนึ่งผู้คน ทุกอยากสับสานัดใจ โนในวันหนึ่ง งอตุกอยากมันสับตามแต่นัดใจมันแล้วในวันหนึ่ง มาตกถึงวัดโยคีก็ถือว่ามีกุศล แต่ที่จริงจะต้องตาย เสียด้วยสายลมบนแต่นิรมนมาตกวัดว่า ได้นับถือท่านเป็นอาจารย์ ดีเลยลูกเจ้าพระปรีชาเจ้ามาตกลงในวัดว่างอารามของพลอยแก้วกายทองไปพบ ในขณะนั้นเจ้าตกลงในซานาม แต่ที่จริงก็เจ้าคงจะสิ้นชีวิตไปเสียแล้ว คราวนี้เมื่อเจ้าไม่ถึงกับสิ้นชีวิต ทุกคนก็บอกได้ถ่ายทุกว่าคงจะเป็นผู้ที่มีวาสนา และ เมื่อได้พบกับพวกนั้นพวกนั้นได้พามากูก็พยายามช่วยเหลือ เอาน้ำมาประมาพรมที่ร่างกายจนกระทั่งมึงฟื้นขึ้นมาและจำสติหรืออารมณ์เป็นปกติแล้วก็เล่าให้ฟัง เหตุผลทั้งหมดในมึงเหล่าย่อนรอยถอยหลังสักที่ก็ที่ลูกกูเลื่อนเลื่อนในวันนั้น เพราะมึงอารมณ์ไม่ค่อยปกติกลัวแต่จะเหล่าคาดเหล่าตก ก็ไม่มีอะไรมากท่านหลวงพ่อ ก็เลยเหตุผล เหล่าตมินนานมันเดินทางไปติดต่อขอเสด็จแม่
ก็เสด็จพระราชบิดาต้องยอมเหรอคะ
จะใช่ลูกไม่ยอม
ค่ะ เมื่อไม่ยอมแล้วก็จำเป็นที่สุดยักษ์นี่
รู้เลยลูกยักษ์มันจะต้องมีจิตใจร้าย
ค่ะ ก็นำจำพวกพยุหโยธาทัพประกาศสงครามผลลัพธ์แพ้มัน
แพ้มันลูกนะ
ค่ะ
เมื่อแพ้แล้ว
ก็มันนำพาแม่มาจากบรมราชวัง แต่แม่ก็อุตส่าห์พยายามดิ้นรนนำพาหนูติดตัวท่านมาด้วย
แล้วใช้แกมันซัดเอาลูก
ฉันด่ามันค่ะว่า
เด็กขนาดนี้นี่ปากจัดถึงกับได้ยักษ์เดียวลูก
ก็โดยเฉพาะเหตุผลที่แท้จริงมดแดงคงจะเล็กกว่าฉันน่ะ
ถูกมึงพูดถูกมดแดงเล็กกว่ามึงมีความสามารถกล้าเข้ากัดจางซ่านในนึกเสียไปกูเชื่อ พอมึงด่ามาแล้ว
ก็มันจับหนูได้
สัตว์มาเลย
ค่ะ
ดี คราวนี้การที่มาอยู่ที่นี่นั้นกูสงสารและรักมึงประดุจจะดังลูกหลานนะ ได้สั่งสอนเวทบนยากาท่างาคมให้มึงจนกระทั่งจำนี้จำนานอาจจะเรียกได้ว่าอย่าว่าแต่ผู้หญิงด้วยกันธรรมดาลูกกูต่อยผู้ชายอกสามศอก นะ เอาชนะมึงได้ยากที่สุด นั่นเลยสำหรับน้อง พระพิชาแกเก่งมากครับเก่งมาก คราวนี้สำหรับผู้ชายอกสามศอกนี่เรื่องเล็กผมต่อยกันนะผมก็ไม่ทันอย่าแรงเลยยังไม่รู้เลยเรา ถ้ายิงไม่รู้เลยเรายิงแปรแกแรงไปเลย ให้นึกปะนั้น ไม่มีประตูก็แล้วกัน นี่ว่ามึงกันนั่นเลยยิงกูโซ่กันไม่ได้เลยพอเยอะกูเจ็บริดที่ดวงบงกูยังไม่กล้าเยอะ แล้วสำหรับในวันนี้ลูก
ก็ในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปรีชาอยากจะมาเรียนให้ทราบว่า เมื่อคืนนี้ค่ะ ฉันฝันเห็นแม่และฉันนอนไม่หลับตั้งคืนค่ะ
โอ้เลยจะว่าเพื่อ
ก็อยากจะกราบลาท่านหลวงพ่อเดินทางจากที่นี่
ไปเมืองนะลูก
ก็จะไปที่เมืองยักษ์ค่ะ อยากจะไปนำพาแม่กลับคืนไปสู่สถานที่บรมราชวังให้ได้
เอาเลยลูกดี
ก็อยากจะพูดอย่างจริงใจว่าเมื่อมีโอกาสแล้วฉันจะฆ่ายักษ์หมอ
มึงนี่ลูก
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้น้องไม่ได้ถ้าทำมันนะ
ก็ทำไมเหรอคะทอง
บาปครับ
บาป
ใช่ครับ
แล้วเรื่องที่ยักษ์มันซัดเรามาเลยคะบาปมันไหม
ก็บาปมันนู่นเลยแหละ มันทำดีก็มันได้ดีมันทำชั่วก็มันได้ชั่ว แล้วมันสัตว์เราก็หมายความว่าเมื่อเราไม่ใจตายนี่ เราไปโกรธมันใส่ อ๋อพอโกรธต่อตายแล้วนู่นแหละกันนั้น ไปนอนด่าแม่อยู่ในโรงนู่น เดี๋ยวจะไม่ยกขึ้นหลอด แรงกาวกันหมดเดียวว่าเก่งนี่ คำรู้สึกคำกูเล่นไรกันนะย่อตัวเองไม่ย่อมึง เพื่อต้องตามคืนมาแล้วจะมาปลุกไอ้ตอง รู้สึกมันเพื่อโอ้สำเร็จด้วย เลือดปลุกชัดสำเร็จเรียบร้อยมึงนึกเสียว่า จะคลั่งขนาดไหนแล้วดีขนาดไหน ไอ้ไรกี่ติ้งที่มึงทำมันเด้ จะไม่นี่ยังใจมันเด้ บุคคลที่ก็ไม่นิยมกับเรื่องของบุคคลแต่จะพอกูนิยมตายห้องไปดิกูลูกผู้เฒ่าล้านนี่แกทำไรกูทำตรงมีเหตุผล นั่น กูเลือกเอามาพราวลิงโลด กูเลือกเอารักลิงโลด มาผสมกันเข้าปั้นเปลือมาพราวลิงโลดมาพราวไล่เรกและเป็นหันไล่ไปทางทิศตะวันออก แล้วหน่วยเดียวนั่นเขาเรียกลิงโลด ป่ะ วิธีทำเอามาถึงแล้วกะกูดเคี้ยวเป็นมัน แล้วรักลิงโลดเป็นเพื่อรักลิงโลดหอกบนปลวกตอนเดียวไม่มีซองซ้ำที่ตอนอื่นมายุ่ง กันนี้รักลิงโลดนั้นเอาทั้งห้าเลยต้นรากใบกิ่งก้านทั้งหมด กันเอามาแล้วไม่ความว่าทำเป็นชิ้นๆเลยก็เคี่ยวผสมกับน้ำมันมะพร้าว เมื่อกันออกมาเป็นน้ำมันนั้นบริสุทธิ์แล้วยังผสมกับน้ำตาปลาดูย่องกันลาวดู แต่อ้อม นี่เลยโอ้จากข้าวขั้น มึงลองได้แล้วการนาดพอเสร็จเรียบร้อยกูเดินไปไกลๆวัดแค่เดือนนั้นเดือนพักตัวจ้าพักตัววัดมัน มึงทำเพื่อ กูพาไปซึ่งกูคลุกแม่ไกลกันนาดลูกเล็กๆตาขอมือตามเป็นฟูงงำนาดมันฟังตายโอ้ง โต มันนี่ไปแต่มันจะแดกไอ้ร้อยมันตามแม่มาแล้วแม่มันเกี้ยไอ้กิน ปักคลุกมันเด้ เลิกเกี้ยต่อไอ้เกี้ยใจกันไป มึงคลุกกูเลยที่ไอ้กูจะตามมึงอยู่ คลุกที่ อ๋อกูคลุกกระตามกูเลยกูไม่ปล่อยไม่แปด ไม่ปล่อยปืด แต่ถ้าจำเป็นน้องมาคลุกกูแหละกูตามน้องไอ้นั้นจึงไม่คลุกกับกูไป ทิ้ง แต่กันมึงไม่ปักคลุกกูไม่ไปปืด กูรู้นี่ว่าในเรื่องที่กูจอบหรือไม่จอบกูกินได้หรือไม่ได้กูไปแล้วกูไปว่างกินแต่กินไม่ได้กูไม่ไป โอ้ คราวนี้ โดยเหตุผลที่น้องบอกว่าต้องการจะ ไปแย่งแม่ของน้องกลับคืน ฉันอยากจะไปฆ่ายักษ์อย่างนี้นั่นเลยครับที่คุณพูดผมกลายจะคัดค้าน แล้วการที่มันทำเราไอ้เรื่องนั้นผมก็กล่าวมาแล้ว แล้วจะทำยังไงทอง โดยความหวังที่อยากจะเอาแม่กลับให้ได้ เราเอาชนะให้ได้โดยความดีครับ เอาแบบไหนเราเข้าไปถึงยกมือไหว้เราวอนมันครับวอนจนมันได้เรา ยกตัวอย่างว่าฉันวอนแสนจะวอนแล้วก็วอนแล้ว วอนจนให้วอนแล้ววอนเลย สมมติไปค่ะว่าเราวอนแสนจะวอนวอนจนสุดวิสัยแล้วมันยังไม่ให้จะทำยังไง ก็เราเอาชนะให้ได้เราวอดจนให้วันนั้นเลยวอนแล้ววอนลาวอนลอยวอนจนให้
จะสมมติไปค่ะว่าวอนแสนจะวอนหรือยังไม่ได้จะทำยังไงคะทอง
ก็เรา วอนนั่นแหละว่าจ้ะ วอนนั่นแหละ ว่าได้ต้องไล่กำมึงแต่นั้นนี่ว่าจ้ะ
ก็ทำยังไงเลยคะทอง
ก็เรา วอนว่าจ้ะ ว่าตายตาวอน เปลี่ยนชื่อกูแล้วนะ <laughs> มันแรงเป็นคำหนึ่งแถวนั้น ตาแต่วอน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 ก็จำมุดแล้วว่าตาวอนอีวอนกันอีตายแล้ววอนกันเลือดออกตุกเส้นก้นมันหัวครบแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แล้วจำเพื่อ ฮะ ก็เรา วอนกันแต่กูจะได้จะลบไปจ่อเดียวแล้ว มึงวอนขึ้นแล้วจ้ะ วอนขึ้นแล้วจ้ะไอ้ทองมึงวอนขึ้นแล้วจ้ะ น่าต้องวิญญาณไปสู้ความทุกข์ที่จอบในนรกเหลือเกิน มึงแลกให้ดีไอ้แกตายโอ้ไม่ได้กูใจร้อนนั่นมึงเฉยกู โอ้ไม่แน่นะคนเรากว่าป้าเดี๋ยวกูปักเดินเดี๋ยวก็ไม่แน่ ดอนจังแล้วยังมีดเล็กปองงันหนึ่งแต่ ตั้งใจกันน้องเชื่อไอ้แก้วแต่อย่าเชื่อป้อมเลยไอ้ป้อมนี่เด็กไม่มีความหมายกว่าป้าเด็กไม่มีสาระ
ทองขา ก็อย่าใจร้อนสิพี่เดี๋ยวจะร้อนใจค่ะ
ครับ
หลวงพ่อ
นี่ที่ไอ้ทองพูดมีเหตุผลมากลูก ปกติธรรมดาแล้วมนุษย์เราจะต้องเอาชนะให้ได้ด้วยความดี
ก็ถูกแล้วชนะด้วยความดียอดทองบอกว่าจะต้องไปวอนเขา ถ้าหากวอนแสนจะวอนมันยังไม่ให้แม่แล้วทำยังไงจุดประสงค์ฉันอยากจะเอาแม่กลับอย่างนี้
มันเหตุผลที่เราพูดเราว่าช่องทาง ฮะ เราพูดจนกระทั่งมันยินดีให้รู้เลย
ก็ถ้าสมมติว่าพูดแค่ไหนเพียงไรก็มันยังไม่ยินดีอย่างนี้
พูดจนมันยินดีนู่นนายยินดีฮะอาจารย์ในต้าวอนก็ เขาชุดหนึ่งเลยนายยินดีกับต้าวอนก็เองเดียวกัน ยกขึ้นนะต้องไปนั่งกับอาจารย์หนึ่งไป ไอ้อึ้งกูมาแก่นตึงว่าไปตีนเลย แกเนี่ยเต้นป้มปลายสุดเพื่อนักเทพเลยนะ กูจัดตายฮักเลย เอาเลยลูกเหตุผลมึงจะต้องเชื่อไอ้ทองนะไอ้ทองมันพูดมีสาระและมีความหมายมากที่สุด
ก็จะสาระไม่สาระไม่เกี่ยวค่ะแต่มีความสำคัญในวันนี้ปรีชาลาหลวงพ่อ
โชคดีอนุญาต
ค่ะฉันลาแล้ว
เฮ้เดี๋ยวลูก
ค่ะ
เมื่อกลับมาอย่ามามือ10 นิ้วมาแล้วลูกนะ
ค่ะ
มีอะไรต่ออะไรมาฝากมาฟังกันมั้ง
อะไรเหรอคะ
หรือดูนี่นี่
ลูกไม้
ใช่ใช่ใช่ลูก
ทุเรียนหลวงพ่อชอบ
ชอบลูก
กล้วย
ชอบ
มังคุด
ชอบ
ลังสาด
ชอบ
ค่ะ หนูจะซื้อมาฝาก
ได้ลูกดีมาก
ค่ะ ลาหลวงพ่อเลยค่ะ
โชคดีเลยลูก
ค่ะ
ผมคอยป้ามาละก็มากว่ากันจ้าเด้อ ดีเลยลูกไอ้ทองมาละก็เหลือทุกๆลูกนะ ผมคอยป้าลูกแกดมากว่าลูกเยอะ ไอ้ไรก็ ลูกแกด ลูกแกดไอ้พันแข้งแข้งที่กลางทุ่งนั้นมันนะ กินได้เหรอ กินได้ แล้วแข้งไม่ใช่กูกินปลือออกหรอย่นเอาเลยอ๋อกูไม่ได้นั่งย่นลูกแคดอยู่พอที่ อ๋ออย่าป้ามาควักแค่กันนะเนี่ย